พี่เขาตัดเร็วมากนะครับ ตัดแล้วก็กองวาง กองวางกองวางกองอย่างนี้นะครับ นะครับภาพมุมกว้างก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ สุดลูกหูลูกตาก็จะมีแต่ ไร่อ้อยนะครับ ไม่ง่ายนะครับกว่าจะได้แต่ละบาท <laughs> ดูผมไปลองตัดขนาดไร่ของตัวเอง โอ้โหมันทนทนเขาก็อดทนจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพมุมกว้างครับ เคลียร์ทาง นะครับเราก็จะตากไป นะครับ สุดลูกหูลูกตา เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะมี รถตัดมาตัดนะครับ เป็นเครื่องตัดติดรถไถนะครับ วางกองวางกองน่าจะเป็นของช้างแทรกเตอร์นะครับ ที่ที่ที่ยอดนิยมอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่า มันเข้าถึงนะครับ แล้วก็เกษตรกรรายย่อยเขาสามารถที่จะเป็นเจ้าของพอ พอที่จะหาเงินมาซื้อได้บ้างนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดู แดดร้อนครับ ไม่ ข้อสังเกตอีกประการหนึ่งจะเห็นนะครับว่าเราจะ ไปทุกที่จะไม่ค่อยเผานะครับ จะไม่ค่อยเผากันแล้ว เพราะว่ามันมันเป็นข้อ เป็นข้อจำกัดเรื่องของ เอ่อ สิ่งแวดล้อมแล้วก็ข้อกีดกันทางการค้า นะครับ เราจึง หันมาใช้ วิธีการตัดสด แต่ว่าตัดสดเนี่ยมันก็หมายความว่า ราคา ที่ผู้ประกอบการจะต้อง เจอก็คือมัน มันก็ต้องอัพราคาไม่งั้นก็จะไม่มีคนตัดครับ ครับพี่เขาก็จะตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีอ้อยไฟใหม่หรือมั้งเนาะ
อันนี้มีอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยจูดแหม
เออแมนอยู่แมนอยู่
จ้ะเพิ่นใส่เครื่องเพิ่นว่าอ้อยเพิ่นบ่หลาย
เออ เออ
จ้ะ
มันหักเฮานำบ่เป็นหยังดอก หักเท่าเท่าแก่ถึงหักน้ำเด้
แม่นจ้ะอ้อยไฟไหม้เพิ่นมันสิหักหลาย
ถึงหักหลายแล้วกลุ่มค่าน้ำหนักกับลด นะครับ ตัวอ้อยไฟไหม้เนี่ยมันน้ำหนักลดเยอะแล้วก็ มันต้องหักรายได้ส่วนหนึ่งไปให้อ้อยสดเนี่ยครับเนี่ยตัดเร็วมากนะครับ พี่เขาตัดเร็วมากนะครับ ตัดแล้วก็กองวาง กองวางกองวางกองอย่างนี้นะครับ แนวปวดแอวเด้อ <laughs> ผมตัดอ้อยพันธุ์อยู่ฮะตัดปลูกโยนอยู่หน้ากับน้องโว้ย เศร้าเศร้า จังได้ก็จะมารับจ้างได้
โอ้ย บ่รับจ้างจะไปเฮ็ดหยังบ้านเฮาเนาะ นานาอ้อยเด้
<laughs> นึกว่าเถ่าแก่แสงเดือนเนาะเสียวรถอ้อยมาตัดอยู่แถวนี้ เถ่าแก่บ้านแสงเดือน บ้านบ้าน อีหยังก่อนเนาะเนี่ย แสดงว่า ไปตัดทางอื่น นะครับตัดได้เร็วครับชอบ เอบเอบ เอบ เอบ แชมป์โลกนะ เหมือนที่ผมเคยถ่ายให้ดู <laughs> ตัดอ้อยเนี่ยแชมป์โลกอะ มันแม้มันจะเหนื่อยแต่ว่ามันก็เป็นความสุขที่ อยู่กับบ้านนะครับไม่ต้องไป รับจ้างต่างจังหวัดหรือกรุงเทพ เราก็อยู่อย่างเงี้ย
ที่เจ้าเขาเจ้ากับตัดด้วยแปลงบักหลายคน
ครับแปลงไหน
เอาคนตัดนี่
อ๋อ
แปลงข้างกันเพิ่งเสร็จวังเที่ยงนี่
อ๋อครับ
คนตัดเอาคนตัด เขาใช้ถนนบ้านถึงสว่าง
ครับ อยู่บ้านทำให้เนาะ
จ้า
รู้จักได้ปุดอยู่ตัว
อันพูดไอ้ลุงอันบ่
เออนั่นแหละคู่ลุงนั่นแหละ
จ้า หนูก็ว่าเสียงคือกันแท้ ก็นอนกันเนาะ
ผมเป็นพี่ชายมันผมอยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
วัตมาบ่จ้านี่บ่จ้า
ครับผมมาทุกเดือนแหละ แต่มันมาบ่ท่วมจังหวะ บอกว่าคนจะไม่ค่อยรู้จักผมนะครับแต่ ผมจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพ ก็เพิ่งมาทำ YouTube ก็ต้องออกมาดูอย่างเงี้ยนะครับ มัดละสามบาทใส่สิบห้าลำ นะครับ แล้วก็กองกองกองไว้นะครับเดี๋ยวเพื่อจะให้รถ รถไถมาคีบนะครับ นะครับ